นักท่องเที่ยวไทยสุดงงมากเลยนะครับ เป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่ได้เที่ยวสปป.ลาวนะครับ ถูกตำรวจปรับ สามร้อย บาทครับ เหตุผลเพราะว่าไม่มีไกด์นำเที่ยวนะครับ ก่อนมีคนเข้ามาไขข้อสงสัยแบบไหนถูกแบบไหนผิด โดยผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งครับ โพสต์เล่าประสบการณ์การไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านอย่างสปป.ลาวเป็นครั้งแรก แต่กลับโดนตำรวจเรียกเปรียบเทียบปรับเป็นเงินกว่า สามร้อย บาท โดยให้เหตุผลว่ามาเที่ยวแบบไม่มีไกด์โดยในโพสต์ระบุครับว่าประสบการณ์มาเที่ยวสปป.ลาวกับเพื่อนครั้งแรก โดนตำรวจเรียกเงิน สามร้อย บาทครับ โทษฐานเที่ยวแบบไม่มีไกด์ งงกันเลยครับ แบบนี้ถ้าไปเที่ยวจุดอื่นต้องเสียแบบนี้ไปเรื่อยๆล่ะครับ คลิปวิดีโอนี้กลายเป็นไวรัลที่มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นหลากหลายมุมมองครับ แม้กระทั่งคนในพื้นที่สปป.ลาวเองก็เข้ามาคอมเมนต์ครับ ว่าคนลาวก็งงฮะ ขณะที่บางคนเข้ามาบอกว่ากฎหมายนี้มีมานานแล้ว แต่ไม่ได้บอกเพิ่มเติมว่ามีกฎนี้เพื่ออะไร ขณะที่หลายคนบอกว่าเคยไปเที่ยวสปป.ลาว ก็ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลยครับ มันก็ดูแปลกๆกันไปก็ว่าอย่างนั้น จนกระทั่งมีคนเข้าไปไขข้อข้องใจครับ โดยบอกว่าถ้านักท่องเที่ยวมาโดยรถตู้หรือรถเมล์ต้องมีคนลาวที่มีใบอนุญาตนำเที่ยวเป็นผู้พามาตามระเบียบของกรมการท่องเที่ยว คลิปนี้จึงกลายเป็นวิทยาทานและก็เป็นบทเรียนให้คนที่กำลังวางแผนไปเที่ยวต่างประเทศ ต้องศึกษากฎหมายบ้านเมืองที่สำคัญของเขาให้ดีเสียก่อนนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากโหนกระแส